สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับซันนี่จาก RDD Car Center ครับลูกค้า วันนี้ผมพามาแนะนำนะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota Revo นะครับทั้ง 2 คันเลยนะครับ แต่ว่าคนละตัวกันนะครับแต่ผมจะพาไปดูทีละคันนะครับ ก็จะเป็นรถหมดสัญญาเช่าเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้านะครับแต่เราเริ่มจากคันนู้นกันก่อนนะครับผม คันนี้เป็นเจ้าตัว Toyota Revo นะครับ 2.4e Prerunner Gear Auto นะครับลูกค้า ราคา 569,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าเดี๋ยวเราเริ่มจากห้องเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับนี่เลยครับลูกค้ารถยังเดิมๆครับเพจอะไรยังสวยนะครับน็อตเนิร์ดยังไม่ขยับนะครับลูกค้ากับคานหน้าถือว่าสวยโอเคเลยครับลูกค้าก็แค่เลอะนะครับเดี๋ยวจัดการล้างก็โอเคแล้วล่ะสวยแล้วหน้าคือเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับลูกค้าเป็นหน้า18แล้วนะครับ เหมือนกันเลยนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับแต่มันคนละตัวกันเนอะเดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปก่อนทีละคันนะครับคันนี้ก็จะมาพร้อมกับตู้แคลรี่บอยเสมอเก่งนะครับเราก็จะให้ลูกค้าไปแบบนั้นเลยนะครับคันนี้ยางปี 21 นะครับเป็นดันลอปปี 21 นะครับเดี๋ยวเราให้ดูภายในกันนิดนึงครับนี่เลยครับลูกค้าภายในกระจกปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับพวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับลูกค้าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 96,610 กิโลเมตรนะครับนี่เลยลูกค้าเกียร์ออโต้นะครับคันนี้จะเป็นตัว E นะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับลูกค้าไม่ใช่เบาะหนังนะครับจะเป็นเบาะผ้าทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับคู่หน้าคู่หลังเลยนะฮะนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับภายในแต่รถสวยนะครับลูกค้านะครับรถไม่ได้ชนมานะครับซื้อกับผมผมดูรถให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเลยนะครับถามคนที่เคยซื้อกับผมได้นะครับได้รถสวยกันทุกคนนะครับผมบอกเลยซื้อผมนะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับก็จะมีตัวที่เปิดแคริบอยนะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนี้ข้างในก็จะเป็นแคริบอยแบบนี้ก็ยังทุกอย่างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็ยังมากับความเดิมๆของรถเลยนะครับดิบๆเลยนะครับยังไม่ได้เก็บสีไม่ได้ลอกสติกเกอร์ไม่ได้ล้างอัดฉีดหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับลูกค้ามาเดิมๆนะครับลูกค้าสนใจมาดูรถกับผมได้นะครับผมดูรถให้ฟรีไม่คิดเงินนะครับผมดูรถเป็นนะครับมีประสบการณ์การดูรถนะครับแต่ผมแค่ไม่มีใบเซอร์ให้ลูกค้าเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าซื้อกับบริษัทเราเนี่ยบริษัทเราออกใบเซอร์ให้ได้นะครับถ้าเกิดผมดูให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าไม่โอเคไม่พอใจอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวผมเรียกทางกู Inspection เนี่ยที่เขาเป็นฝ่ายตรวจรถเนี่ยเดี๋ยวเขาให้เขามาดูรถซ้ำอีกทีนึงแล้วก็ออกใบเซอร์ให้ลูกค้าได้นะครับและลูกค้าไม่ได้เชื่อมือผมเหมือนเนี่ย นะครับก็นะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Revo 2.4 ตัว E ปี 2018 เกียร์ออโต้คันนี้นะครับเราขายจำหน่ายอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับลูกค้า จิบจิบ เรามีให้เลือกประมาณ 20 กว่าคันได้นะไอตัว E ตัวเนี้ยลูกค้า นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตัว G กันต่อปึ๊บ นี่เลยครับ Toyota Revo นะครับ 2.8 ตัว G นะครับ ปี 2018 นะครับลูกค้า มาดูข้างหน้าก่อน นะครับคานเคิร์นอะไรก็ ยังโอเคนะครับลูกค้าเพจยังชัดยังสวยนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ไม่มีการซ่อมทำสีฝาหน้ามานะครับหรือว่าชนหนักมานะครับก็คือข้างหน้าเนี่ยสวยเลยลูกค้า หน้าเดียวกันเลยครับกับตัว E ครับแต่คันนี้จะไม่มี Carry Boy นะครับ จะเป็นหลังเปล่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ สวยเลยครับลูกค้าทั้งคู่ครับผมบอกเลย ซื้อผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูด้านหลังได้นะครับนี่ อะไรยังอยู่ครบนะครับ ยังแค่ไม่ได้ล้างแค่นั้นเองลูกค้า นี่เลยลูกค้าตัว G นะครับ แบบนี้เลยครับ คันนู้นมี Carry Boy คันนี้ไม่มี Carry Boy นะครับ เดี๋ยวดูภายในตัว G กันหน่อยซิเป็นยังไง นะครับ ภายในตัว G นะครับก็จะเป็นเบาะหนังเลยนะฮะทั้งคู่หน้าทั้งคู่หลังเลยนะครับ นี่จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย นะครับนี่ ตัว G ตัว G ครับ เบาะไฟฟ้านะครับ กระจกเหมือนกันนะครับต่างกันแค่เบาะนะครับเบาะไฟฟ้าแล้วก็พวงมาลัยนะครับ เลขไมล์คันนี้ 72,362 กิโลเมตรนะครับลูกค้าแต่ว่าเป็นเกียร์ manual นะครับลูกค้าก็คือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับ แต่เป็นจอ Android แล้วนะครับลูกค้า นะครับ สำหรับราคาเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4 เอ้ยคันนี้มันต้อง 2.4 ลูกค้ามันไม่ได้ 2.8 นะครับเมื่อกี้ผมไปดูมาแล้วเมื่อกี้ผมพูดผิดไปว่าเป็น 2.8 ใช่ไหมมันเป็น 2.4 นะครับ เป็น Toyota Revo 2.4 ตัว G เกียร์ธรรมดานะครับเราขายจำหน่ายอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับก็คือจะแพงกว่าเจ้าตัวนี้ประมาณ 30,000 นะครับก็คือตัว E นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นปีเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้า เป็นต่างแค่ก็คือตัวนู้นตัว G นะครับแล้วตัวนี้เป็นตัว E นะครับ แล้วก็เกียร์แมนนวลกับเกียร์ธรรมดานะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ คันนี้ก็คือตัว G มันท็อปไงลูกค้ามันก็เลยจะแพงกว่านะครับจะแพงกว่าเจ้าตัว E ตัวนู้นนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับผมดูรถไปเบื้องต้นแล้วหลายลูกค้าก็รถโอเคอยู่นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถมาดูรถกับผมได้นะครับโกดังเราอยู่ที่บางพลีเทพารักษ์นะครับลูกค้า ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์ ID นะครับ หรือว่าโทรหาผมได้โดยตรงเลยนะครับอยากจะปรึกษาอะไรในเงี้ยโทรมาหาผมได้เลยนะครับแนะนำเลยครับมาไม่ถูกมาจากต่างจังหวัด บางคนนะครับลูกค้าบางคนก็ถามว่าซันนี่พี่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยคือเขากลัวโดนหลอกมากเลยนะครับลูกค้าผมอธิบายนิดนึงนะลูกค้าซื้อรถที่นี่ลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อเงินสดนะครับเราไม่เก็บแวตนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการปล่อยรถนะครับลูกค้า การปล่อยรถเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะเคยชินกับการที่ว่าเราจ่ายรถแล้วก็จะได้รับรถเลยคือภายในวันนะครับ คือจริงๆอันเนี้ยเราไม่ได้ขายแบบนั้นนะครับลูกค้าเนื่องจากว่าเราเป็นบริษัทด้วยนะครับ เราเป็นบริษัทแล้วก็มันต้องผ่านขั้นตอนหลายๆอย่างก็คือเราไม่ใช่เต็นท์นะครับไม่ใช่เต็นท์เต็ม 100% อ่ะเป็นแบบบริษัท50แล้วก็เต็นท์50อะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็คือมันต้องผ่านขั้นตอนการเซ็นของผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับก็เลยต้องใช้เวลาในการเบิกเอกสารเรื่องการปล่อยรถนะครับ ก็เลยทำให้ล่าช้าในการปล่อยก็คือเราไม่สามารถปล่อยในวันให้เลยนะก็คือลูกค้าจ่ายวันนี้ถึงจะรับรถพรุ่งนี้นะครับแต่ผมเข้าใจลูกค้านะครับว่าลูกค้าไม่กล้าโอนเต็มมานะครับเข้าใจนะเขาเข้าใจนะอันนี้เข้าใจลูกค้าเลยนะครับผมไม่เคยว่าลูกค้าเลยครับเรื่องการโอนเงินนะเพราะว่าลูกค้าซื้อรถทั้งทีนะครับคันหนึ่ง 5-6 แสนไม่กล้าโอนหรอกครับออนไลน์มาเนี่ย เพราะโอนยังไม่ได้รถเลยนอกจากว่าลูกค้ามาดูรถกับผมแล้วเรามาทำความรู้จักกันแล้วนะครับว่าเรามีตัวตนจริงๆนะครับหรือว่าจะเอาบัตรประชาชนผมนะครับแล้วก็ผมเขียนให้ก็ได้ว่าใช้ในการ รับเงินของรถคันนี้นะครับให้เข้าบริษัทคันนี้นี้อะไรเงี้ยนะครับเพื่อเป็นให้ลูกค้าสบายใจนะครับคือผมอยากจะบอกตรงนี้มากเลยนะลูกค้า เพราะลูกค้าบางคนเนี่ยเขาซีเรียสมากเลยนะครับคือผมเข้าใจบางทีลูกค้ามาจากจังหวัดเลยแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ขอนแก่นอาจจะเป็นภาคใต้สุราษฎร์กระบี่อะไรเงี้ยนะครับหรือจะเป็นโซนอีสานก็แล้วแต่นะครับคือผมเนี่ยมีลูกค้าหลายจังหวัดนะครับลูกค้าก็คือดูทาง YouTube นี่แหละครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็ที่ติดตามกันมานะครับ ก็ใครพร้อมนะครับสนใจเข้ามาเลยลูกค้าจัดมานะครับผมรออยู่นะครับยินดีให้คำปรึกษาแนะนำลูกค้าทุกท่านนะครับ อยากได้กระบะตัวเตี้ยนะครับรถเก๋ง อะไรเงี้ยเรามีให้เลือกเยอะนะครับลูกค้าก็คือคันนี้สองคันนี้ผมขับมารีวิวให้ดูเฉยๆนะแต่จริงๆเนี่ยรถที่จอดอยู่ที่ลูกค้าเห็นทั้งหลายเนี่ยครับก็คือเราขายหมดทุกคันนะครับ นะมันมีข้างบนนู่นนี่นะโกดังที่ลูกค้าจะเห็นบ่อยๆก็คือผมจะถ่ายข้างบนนะครับ แต่นี้ผมพามาดูข้างล่างนะครับให้เจอแสงเจออะไรนะครับจะได้เห็นรถจริงๆว่ามันเป็นยังไงครับก็คืออันนี้ก็จะเป็นรีวิวเต็มๆนะครับสำหรับเจ้า Toyota Revo 2.4 ตัว E ที่ผมจะรีวิวให้วันนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับลูกค้า สนใจนะครับจองรถนะครับใช้เงิน 5,000 บาทนะครับลูกค้าคือผมพยายามจะบอกกับลูกค้าตลอดนะครับว่าลูกค้านะครับถ้าชอบรถนะครับ ชอบคันนี้ดูผมไลฟ์แล้วก็โอเคดูรูปดูรายละเอียดโอเคเรื่องราคาโอเคเรื่องไฟแนนซ์เรื่องอะไรเงี้ยลูกค้าโอนจองมาเลยครับลูกค้า 5,000 บาทนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าผ่านไฟแนนซ์นะครับเงินจองตัวนี้จะเป็นค่าจัดและค่าโอนนะครับ ก็คือค่าจัดและค่าโอนกรรมสิทธิ์นั่นเองนะครับอันนี้เราเสียอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสไปนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ผ่านนะครับเงิน 5,000 บาทนี้ที่ลูกค้าโอนมาเป็นเงินจองนะครับเราก็จะคืนให้เต็มจำนวนนะครับลูกค้าโดยใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ7วันถึง14วันนะครับก็ต้องอย่างที่ผมบอกเป็นบริษัทมันจะคืนเงินแบบล่าช้านิดนึงนะลูกค้า นะครับก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าคร่าวๆนะครับสำหรับข้อมูลที่นี่นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็โทรมาได้นะครับหรือว่า add ไลน์นะครับขอดูรูปรถเพิ่มเติม นะครับ หรือว่าปรึกษาเคสกับผมได้ไหมได้นะครับว่าเคสนี้ออกได้ไหมพี่อย่างนี้ออกได้ไหมติดตรงนู้นออกได้ไหมเกษตรกรออกได้ไหมอะไรเงี้ยก็ถามมาได้นะครับผมจะต้องโทรไปสอบถามรายละเอียดที่มันลึกกว่านี้ผมถึงจะตัดสินใจได้ว่าเอ้ยลูกค้าคันนี้ออกได้นะครับอะไรเงี้ยถ้าไม่ผ่านผมบอกเลยว่าไม่ได้จริงๆครับลูกค้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียเวลาทั้งผมและลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับลูกค้าก็เป็นการไลฟ์ประมาณสัก10 นาทีกว่าๆนะครับก็วันนี้ก็ยินดีนะครับที่มารีวิวให้ดูนะครับลูกค้า นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อรถกับผมมาแล้วใน YouTube อ่ะผมรบกวนนิดนึงก็คือมารีวิวใต้คอมเมนต์ให้ผมนิดนึงนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับคือมีหลายครั้งแล้วนะที่ดูจาก YouTube ผมแล้วก็มาซื้อมาจบกับผมแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปรีวิวลงไปใน YouTube เลยนะครับ ที่ลูกค้ามาจบกับผมใน YouTube อ่ะเนาะที่จองออนไลน์มาซื้อออนไลน์มาคือไว้ใจซันนี่ดูรถเลยอะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะตรงนั้นก็ขอบคุณมาก ก็โอเคนะครับลูกค้า ดูรถไม่เป็นไม่ต้องซีเรียสนะครับซื้อกับผมผมดูให้แน่นอนนะครับผมไม่เคยหลอกขายนะครับผมบอกชัดเจนนะครับถ้ารถชนผมชี้ให้ลูกค้าดูเลยว่านี่ลูกค้าชนตรงนี้นะครับลูกค้ารับได้ไหมนะครับ ชนเข้าแก้มนี้เลยนะครับลูกค้าชนเข้ามุมนี้ชนเข้ามุมนั้นอะไรเงี้ยผมบอกหมดนะครับลูกค้า อยู่ที่ว่าลูกค้าจะตัดสินใจเอาเองนะครับว่าลูกค้าจะรับได้ไหมกับการที่มันชนมาสำคัญรถมือสองก็คือการข้างหน้าก็คือห้องเครื่องอะไรเงี้ยถ้ามันชนห้องเครื่องมาเนี่ยถือว่าหนักเลยลูกค้าแต่ถ้ามันแก้มานิดนึงไม่ถึงกับต้องเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยมันก็ยังถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับเปลือกอะไรเงี้ยผมดูได้หมดแล้วว่ามันชนมาตรงนี้ไหมตรงนู้นไหมตรงนี้ไหมประตูเดิมไหมอะไรเดิมไหมนะครับ คัสซีโอเคไหมมีสนิมไหมเนี่ยผมดูให้ลูกค้าทุกคันนะครับผมบอกเลย นะครับ แนะนำหมดนะครับ ยินดีลูกค้ายินดีกับลูกยินดีมากๆครับที่มารีวิวนะวันนี้ลิ้นพันมากเลยลูกค้า ต้องขออภัยด้วย นะครับ ผมจริงๆผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่มาทำงานด้านตรงนี้ก็ต้องพูดให้มันเก่งนะ ทำไปทำมาก็เดี๋ยวก็คล่องเองนะครับลูกค้า นะครับจริงๆกับผมอยู่กับรถมือสองมานานแล้วครับมาอยู่กันมาหลายปีแล้วแต่ผมแค่ไม่ได้มาขายตรงนี้นะครับ ไม่ได้มาขายรถมือสองคือผมมาดูรถเป็นคนดูรถมาก่อนนะครับ เป็นเขาเรียกว่ามือปืนดูรถอะไรเงี้ยนะลูกค้า ก็จะได้วิชาในการดูรถมานะครับถ้าลูกค้าท่านใดไว้ใจผมอะไรเงี้ยก็ผมก็ยินดีนะครับมาเลยครับลูกค้าขอแค่ไว้ใจผมนะครับเรื่องอื่นผมจัดการให้ลูกค้าเองนะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องดูรถเนี่ย ไว้ใจซันนี่ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับลูกค้า นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็อย่างที่บอกครับแอดไลน์มาได้นะครับโทรสอบถามมาได้นะครับ อยากดูรูปอยากดูรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอยากดูคันไหนอะไรเงี้ยก็บอกมาได้นะครับผมลูกค้าเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับหรือคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะขึ้นเป็น QR code เป็น ID Line ให้ลูกค้านะลูกค้าเนี่ยสแกนมาเลยนะครับเอาโทรศัพท์สแกนมาเลยแล้วมันจะขึ้นเป็นไลน์ผมมานะครับก็แอดมาเลยครับ โอเคนะครับลูกค้า ก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอีกเช่นเคยนะลูกค้าถ้าเกิดว่ามีอะไรตื่นเต้นรีวิวรถสวยๆมาใหม่เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับลูกค้าผมรีวิวให้นะครับอยากให้รีวิวคันไหนก็บอกได้นะครับรถตู้รถอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ผมดูรถเป็นหมดนะครับลูกค้า โอเคครับลูกค้าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับลูกค้าสวัสดีครับ